สวัสดีค่ะ เว้าเรื่องมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะมื้อวานนี้ไป อบรมผู้สูงอายุ อบรมผู้สูงอายุมีหลายอย่างมื้อวานนี้ไปเยี่ยม ผู้สูงอายุที่ติดเตียง แล้วก็ผู้สูงอายุติดบ้าน ติดเตียงน่ะมีคนหนึ่ง ในเขตตำบลแวงใหญ่เฮามี7หมู่บ้านเนาะค่ะเนาะมื้อวานนี้ไป4หมู่บ้าน นำโดยนายก เทศมนตรีนายกตำบลแวงใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็พาไปเยี่ยมเอาของไป เยี่ยมนำ เป็นแนวคิดที่ดี แต่ว่าการประชุมผู้สูงอายุเนาะค่ะเนาะการอบรมทั้งหลายนี่เป็นมาแต่โดนแล้วบ่แม่นแต่ผู้สูงอายุ สมัยแต่กี้เยี่ยมบ้านคนผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยติดบ้าน ผู้ป่วยที่ว่ามีปัญหาต่างๆนี่อสม.พาเฮ็ดหลายเที่ยวเลยเด้ค่ะ ยายจิตอยากเว้าให้คนทุกคนฟังว่าการประชุมนี่บ่มันมีแต่เดี๋ยวนี้ การอบรมชาวบ้านบ่มีแต่เดี๋ยวนี้ มาแต่โดนแล้ว20-30 ปีเลยเด้แต่ว่าบ่มีไผที่สิสามารถส่ง กลับไปให้คนอื่นเบิ่งได้เพราะว่าสมัยแต่กี้ บ้านเฮา เอิ้นว่าข่าวสารยังบ่เปิด คือกันกับสมัยเดี๋ยวนี้ สมัยเดี๋ยวนี้มันมีโลกโซเชียลเนาะค่ะเนาะ ไผเฮ็ดอีหยังอยู่มุมใดฮู้เบิดเฮาก็เลยฮู้ว่าการทำงานของแต่ละหมู่บ้านของแต่ละผู้ใหญ่บ้านของแต่ ทุกคน ทุกสาขาอาชีพเฮ็ดเป็นรูปธรรมได้ คนจังบ่ค่อยเชื่อคนเดี๋ยวนี้ด้านความคิดอย่างเดียวสิเชื่อบ่ได้เฮาต้องเชื่อด้านผลงานที่ได้ออกมานำ คือกันกับช่วงนี้เฮาสามารถรู้ผลงานของ นายกของเทศบาลบ้านเฮาเอิ้นเนาะสธ.จังซี้นะ จากการที่เขาเจ้ามีผลงานให้เราเห็น ผลงานการเวลาเราออกไปเยี่ยมบ้านแต่ละเที่ยวออกไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงแต่ละเที่ยวเราสิได้รู้ว่าถนนหนทางเพิ่นดีขึ้นเพิ่นก็อยากให้เราเห็นผลงานเพิ่นคือกันเดะ ถนนหนทางดีขึ้นท่อน้ำมีการรื้อการเฮ็ดการอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างปรับใหม่ขึ้น ถนน สะอาดสะอ้านต้นไม้ตัด เพิ่นก็ให้ซุม อาจสิเป็นพวกแม่บ้านหรือผู้สูงอายุก็ไปเห็นผลงานของเพิ่นทางอ้อม โดยเราก็มีรถไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดแบบมีผลงาน ถ้าสมมุติว่าเราเห็นเฮ็ดแบบมีผลงานจั่งซี้มันเลือกตั้งอีกก็บ่ต้องได้โฆษณาบ่ต้องได้หาเสียงยากเพราะว่าเขาเจ้าเสนอผลงาน ผลงานทางการกระทำผลงานทางการกระทำด้านให้ ด้านพัฒนาคนเนาะค่ะเนาะกะพาผู้เฒ่าไปอบรม บ่แม่นแต่ผู้เฒ่าอบรมเด้อบรมทุกกลุ่ม แต่ว่าบัดนี้นี่มีพรรคใหม่เข้ามานี่เห็นบ่ สิยกเลิก ยกเลิกอสม ยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้าน ยกเลิกต่างๆเนี่ย ยายจิตว่าอันนี้คือตัวอันตราย อย่าลืมนะค่ะเด้อพวกนี้คือตัวอันตรายเพราะว่าการที่ว่ามีกำนันผู้ใหญ่บ้านมาแต่พ.ศ.พุ่นเด้ แต่โดนๆพุ่นเด้ บ่แม่นสิ60 70ปีแล้วติมีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมายถึงการดูแลส่วนท้องถิ่นระดับหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เฮามีอิหยังเฮาก็ไปแจ้งถ้าเขายกเลิกเขาสิให้คนไปขึ้นต่อไผ แสดงว่าคนคนนี้เขาได้รับเขาเรียนจากต่างประเทศหลายโพดเขาเลยบ่ฮู้ว่าแผนการพัฒนาประเทศไทยคือจั่งใดเขาบ่ฮู้เลยเด้ เขาบ่ฮู้ว่าเฮาพัฒนาคนมาแต่โดนแล้ว เดี๋ยวนี้อันเก่าๆมีตั้งแต่เขาเฮ็ดมาแล้วแต่ว่าเขาสิเฮ็ดอันใหม่เดี๋ยวนี้คือมีกันแต่เพิ่นยกเลิกเบิดบ่ว่ายกเลิกมาตรา112มาตราหยังทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่เขาคิดขึ้นมาเอง แต่ว่าสำหรับยายจิตว่าตัวอันตรายหันคิดแล้วเปลี่ยนแปลง ฐานรากของประชาชน ส่ำกบฏเด้ ยาย <laughs> จิตว่าส่ำกบฏเด้ อันนี้ก็บ่ได้ว่าไผแต่เฮาคิดว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นตั้งขึ้นมาเพิ่นก็มี ในการพัฒนาขึ้นมาแต่ละปีละปี ยายจิตก็เลยอยากให้รู้ว่า ไอ้ที่ว่าเขาเจ้าเขียนมาเบิดน่ะ ประเทศไทยเขาเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว เฮ็ดมาแต่ก่อนเขาเกิดเฮ็ดมาแต่ก่อนที่ว่าสิมาพัฒนาคนเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเขาเกิด เขาสิมารื้อเบิดตั้งแต่ก่อนเขาเกิดเขาเจ้าเฮ็ดมาตั้งแต่ก่อนเขาเกิดแต่เขาคิดสิมารื้อเบิด อย่าลืมว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่ก่อนเขาเกิด เพราะเขาเกิดมาแล้วเขาคิดว่าเขาจบมาจากนอกเขาสิเปลี่ยนใหม่เบิดนี่ตัวอันตราย ยายจิตก็เริ่มลงแล้วล่ะเพราะว่าลง เฮาอย่าไปเฮ็ดของคนอื่นเด้อค่ะเด้อ โซอัน YouTube เขาเจ้าบ่เฮ็ดเรื่องคนอื่นเด้เขาเจ้าเฮ็ดเรื่องเฮาเองที่ว่าเฮ็ดทำคุณประโยชน์อีหยังแหน่ บ่แม่นลิขสิทธิ์ไผเด้ลิขสิทธิ์เฮาเองแต่ละมื้อเฮาไปอบรมอีหยังแหน่แต่ละมื้อเฮาไปอบรมอีหยังแหน่ เฮาไปอบรมแล้วเฮาก็ได้รู้ว่าเฮาได้อีหยังแหน่แต่ละมื้อ บัดทีนี้อัน เฮาก็มาลงเฮามาลงให้ เมื่อวานนี้ไปเยี่ยม เมื่อวานนี้ เฮาก็ไปเยี่ยมบ้านเฮาเอิ้นว่าเพื่อนช่วยเพื่อนเนาะค่ะเนาะไปเยี่ยมผู้ติดบ้านติดเตียงติดอีหยังทั่วไปยายจิตก็เมื่อวานนี้ไปเยี่ยม4หมู่บ้านก็สิเอามาให้เบิ่ง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คนเฮา ถ้าคิดสิเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างบ่แม่นแต่หันสมมุติว่าพัฒนาคนบ้านเฮาพัฒนาแต่โดนแล้วตัวพัฒนาแต่โดนแต่สร้างให้คนมีการศึกษาที่เท่าเทียม มีการศึกษาที่เท่าเทียมไผคิดอยากเรียนอิหยังก็เรียนเอา มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะ